สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาดูในส่วนของ ชุด Output นะครับ หรือว่าชุดหม้อแปลง Output ของเครื่องเชื่อมกันบ้างนะครับ ก็มีมีโอกาสนะครับที่มาที่ไปก่อนนะ ผมได้ซ่อมเครื่องเชื่อมอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง ระเบิดมานะครับ แล้วก็ซ่อมจนทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาลองไฟ ลองไฟก็ระเบิดอีกนะครับ ผมก็เลยได้ได้มาดูเจ้าตัวเจ้าตัวชุดหม้อแปลงชุดนี้นะครับ ก็เลยแกะออกมานะครับ ด้วยความที่ตัวเองไม่รู้ไม่รู้ในวงจรก็เลยแกะออกมาครับ พอแกะออกมานี่ไปไปมาๆก็ ก็คิดว่าหม้อแปลงน่าจะเสียนะครับ น่าจะเสียน่าจะขาดนะ ก็เลยส่งหม้อแปลงตัวนี้ไปให้กับทางร้านเขาซ่อมนะครับ ทางร้านก็จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่มีเวลาที่จะพันใหม่ให้นะครับ ผมตัวผมเองส่วนตัวผมเองผมก็พันไม่เป็นด้วยนะครับ แต่ดูลักษณะท่าทางก็ไม่น่าจะยากอะไร แต่ผมก็ไม่กล้าลงมือทำสักที คราวนี้ผมก็เลยรับกลับขึ้นมาครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมส่งไปที่ร้านนะ ผมส่งไปที่ร้านพันมอเตอร์นะครับ ซึ่งร้านพันมอเตอร์เนี่ย ด้วยความที่เขามีประสบการณ์มากกว่าผมนะ เขาก็เลยเอามิเตอร์นี่วัดให้ผมดูนะครับ แล้วก็บอกว่าหม้อแปลงไม่เสียครับ พูดมาอย่างนี้เลยนะ ซึ่งในครั้งแรกเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมทำ ซ่อมเจ้าเครื่องเครื่องเชื่อมมาเนี่ย ผมไม่ได้เปลี่ยนหม้อแปลงนะครับ เคยเปลี่ยนหม้อแปลงอยู่ สองสาม ครั้ง แต่ว่าเป็นหม้อแปลงที่ ที่ไม่ได้ขาดนะครับ ต้องเข้าใจครับว่าหม้อแปลงเขาขาดกับเขาช็อตรอบนะ อ่าอย่างเช่นพวกเวลโปรพวกอะไรที่เป็นหม้อแปลงที่เป็นลูกๆนะครับ อันนั้นก็คืออาจจะช็อตรอบนะครับ แต่ไม่ได้ขาด แต่คราวนี้ครับหม้อแปลงลูกนี้ที่ผมวัดในต้นคลิปขาดนะครับ พอขาดเสร็จเนี่ยผมวัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาไป เอาไปให้ร้านนะครับ ร้านก็เลยร้านก็บอกว่าไม่ขาดครับอ่าไม่ขาดครับ เขาก็เลยวัดให้ดูนะวัดอย่างนี้ครับ เนี่ยวัดอย่างนี้ เนี่ยอันนี้อันนี้ต่อกับคู่นี้ครับ คู่นี้ต่อกับคู่นี้ คู่นี้ต่อกับคู่นี้งั้นหม้อแปลงไม่ขาดครับเขาว่ามาอย่างนี้ คราวนี้ผมก็เลยได้พูดคุยกับกับผู้รู้ใน Facebook นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ พูดคุยกับท่านอาจารย์คมนะ ประมาณนั้นนะครับ ท่านเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเครื่องเชื่อมเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือเล่นแร่แปรธาตุขายเครื่องเชื่อมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วท่านก็ กรุณานะครับ กรุณาผมส่งส่งเจ้าตัวบอร์ดนี้มาให้ผมนะ ส่งมาเลยนะ ส่งมาบอร์ดสองบอร์ดนะครับ ก็คุยกันอยู่ออนไลน์กันด้วยนะครับ ท่านก็วัดนั่นวัดนี่ แล้วผมก็ว่าหม้อแปลงผมไม่เป็นเหมือนกับของท่าน ยังไงก็ไม่เหมือนกัน งั้นก็น่าจะขาดครับ แต่แต่ท่านก็บอกว่ามันไม่น่าจะขาดได้ ผมก็บอกว่า ตั้งแต่ซ่อมมามันก็ไม่น่าขาดนะครับ อ่ะโอเค มาเฉลยกันครับ มาเฉลยกัน อ่าย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะตรงนี้ตรงนี้คือสายไฟเข้าซึ่งสายไฟเข้านี่ผมกากบาทไว้ตรงนี้นะครับอย่างนี้นะไอ้สายไฟเข้านะอ่ะเอาเอาทีละ step นะผม คือตอนเนี้ยผมบัดกรีออกนะครับผมกระเทาะออกผมว่าจะรื้อหม้อแปลงแล้วก็พันใหม่นะครับผมคิดว่ามันขาดอะไรประมาณประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้ไฟเข้าด้านนี้นะไฟเข้าด้านนี้อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนนะ เราย้อนกันหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับผมก็ผมเพิ่งเคยเจอนะ อ่ะผม ผมทำเครื่องหมายบวกตรงนี้อันนี้คือไฟเข้านะ ส่วนตรงนี้ตรงนี้ก็คือไฟเข้านะครับไฟเข้าก็คือสีนี้เลยนะเขาก็จะต่อลักษณะอย่างนี้นะอ่าต่อด้านนี้นะอ่าต่อด้านนี้นะครับอ้าวคราวนี้ ผมจะพลิกนะพลิกนะอ่าพลิกปิ้นขึ้นมานะครับ พลิกปั๊บเราก็จะเจอนะครับอันนี้อันนี้ถอดออกแล้วนะ วางลักษณะนี้ผมก็พลิกขึ้นมานะอ่าพลิกมาลักษณะนี้นะ อ่าผมจะกากบาทไว้ตัวตัวกากบาทคือไฟเข้าอ่าไฟเข้านะไฟเข้าของตัวนี้นะครับอ่ากากบาท ไฟเข้าของตัวนี้ อันนี้อันนี้เอาไว้ก่อนอ่ะเอายกยกตัวนี้ไปก่อนนะแล้วก็พลิกนะเอาให้เหมือนกันนะ ตรงนี้จะเป็นขั้วขั้วออกนะครับอ่าขั้วออกนะจะเป็นจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามแต่นะอ่ะอันนี้เป็นขั้วบวกอ่ะบวกอันนี้เป็นลบนะ อันนี้อันนี้เขาเขียนไหมโอเคอันนี้ไม่ได้เขียนว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบมาเอาตามนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเอาเขียนไปด้วยกันแล้วกันอ่ะสมมุติสมมุติไปผมไม่ได้ไล่ขั้วนะ อ่ะ มีอะไรที่ไม่ เหมือนกันบ้าง ไฟเข้า ก็คือไฟเข้าจุดนี้อันนี้อันนี้ปิ้นเขาหายปิ้นเขาหักออกนะก็คือไฟเข้าจุดนี้นะครับอ่ะไล่เทียบกันไปนะ ไฟเข้าเสร็จไฟออกก็คือไฟออกตรงนี้นะครับอ่ะไฟออกตรงนี้นะออกแยกไปขั้วซ้ายขั้วขวานะครับอ่ะเหมือนกันทุกอย่างนะ คราวนี้มาดูหม้อแปลงครับ มาดูหม้อแปลงนะ อันนี้ต่อเหมือนกันอันนี้เข้าอันนี้ก็เข้าเหมือนกันสิ่งที่ไม่เหมือนกันครับคราวนี้อ่ะลองดูนะ เช็คนะครับอันนี้เข้านะ เขาต่อกันอย่างนี้ครับ ศูนย์โอห์มนะ อันนี้เข้านะ เขาไม่ต่อผมก็เลยว่าขาด แต่คราวนี้เขามาต่อกันด้านนี้ครับ เนี่ยต่อกันด้านนี้ ต่อกันด้านนี้ส่วนด้านนี้ครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ พอมองออกหรือยังครับ อันนี้อันนี้เข้าอันนี้ของเขาอยู่ด้านนี้อันนี้ไม่ต่อกันแต่อยู่ด้านนี้ นี่ครับอันนี้อยู่ด้านนี้ มันสลับกันครับ สลับหัวสลับหางกัน สุดท้ายก็คือต้องมาอยู่ด้านนี้ นี่ครับที่ผมเขียนคอยตรงนี้ออกเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาอยู่อย่างนี้ เขามีรูของเขานะ อ่า อ่า ผมก็ ตัวกากบาทตรงนี้ย้อนดูคลิปได้นะ ตัวกากบาทผมอยู่ด้านนี้ครับ อันนี้ก็อยู่ด้านนี้ อยู่อย่างนี้เลย เนี่ย แล้วก็ต่อกันอย่างนี้ครับ ลงตัว เนี่ย ลักษณะนี้เลยนะ เนี่ย ต่อกันอย่างนี้ครับ เนี่ย ของเก่าเขาอยู่อย่างนี้ครับ อ่ะ เห็นยากๆหน่อยผมแกะแล้ว เนี่ย แล้วก็ไฟเข้าตรงนี้ครับ ไอ้ไฟเข้านี่ดันเป็นไฟออก ไฟออกดันเป็นไฟเข้าครับ เนี่ย เนี่ยไม่ขึ้นครับ เนี่ยไม่ขึ้นนะ อันนี้ดันขึ้น ตัวนี้วัดด้านนี้ ก็ไม่ขึ้น เขาดันมาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ผมก็เลยโทรไปหาเจ้าของ เจ้าของก็รับต่อมาอีกทีหนึ่ง เจ้าของก็บอกว่าผมก็ไม่ได้แกะซ่อมเหมือนกัน แล้วตอนที่ผมแกะมา ก็ค่อนข้างจะแกะยากเหมือนกันครับ เหมือนกับไม่เคยแกะมาเลย อันนี้เป็นเหตุที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ อันนี้ อันนี้ไฟเข้าของเขานะ เนี่ย ไฟเข้าของเขา นี่เลยครับ ไฟเข้าของเขานะ พอเข้าเสร็จ ตรงนี้ก็ มันจะเป็นไฟออก ไฟออกก็จะต่อด้านนี้ครับ ออกด้านนี้ ออกไปด้านนี้ ถ้าหม้อแปลงก็ถอดออก ถอดหม้อแปลงออกเสร็จเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดไฟเข้าครับ ขดไฟเข้า เข้าแล้วก็ออกไป เข้าแล้วก็ออกนะครับ เข้าบวกออกลบประมาณนี้ ครบกราว พอครบกราวเสร็จ อินดิว อินดิวนะครับ อินดิวคือ อ่า คือเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำจาก จากขดนี้ จากข้ามขดนะครับ ออกมาด้านนี้ ออกมาด้านนี้ แล้วก็เจอไดโอดแต่ละตัวนะครับ เป็นไดโอดไป ไดโอดก็ขนานกันออกไป ก็เท่านั้นเองนะครับ โอ้ ผมก็เลยเล่นซะผมงงเลยนะครับ อ่ะ ขึ้นนะ อันนี้ เนี่ยครับ ต่ออย่างนี้ อันนี้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ อันนี้ไฟเข้าด้านนี้ อ่ะ ไม่ขึ้น ดันมาขึ้นอย่างนี้ มันก็ต้องอย่างนี้ครับ คราวนี้ อ่ะ ถึงจะใช่ เนี่ย อ่ะ เอาใหม่ครับ เขียนใหม่ อ่ะ อันนี้เป็น in อ่ะ อันนี้เป็น in อ่ะ in อันนี้เป็น out นะครับ อ่ะ output นะ ด้านนี้เป็น out เนี่ย ด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ input ตัวนี้ก็คือ output อ่ะ input in อยู่ด้านนี้ อ่ะ in อยู่ด้านนี้ครับ เอามาใส่ด้านนี้ อย่างนี้นะครับ เนี่ย ดูน็อตดูตะกั่วก็ยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ อ่ะ เนี่ยครับ มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ คราวนี้ ถึงจะใช่ ย้อนดูคลิปนะครับ ย้อนดูคลิปนะ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะ ตรงที่ผมกาเครื่องหมายบวก เครื่องหมายอะไรไว้เนี่ย เขาจะมีไอ้ไฟสีแดงๆอยู่ตรงนี้ ไอ้สายสีแดงเนี่ยครับ ไอ้สายสีแดงเนี่ย ทุกคนย้อนดูคลิปได้เลยนะ เนี่ย ไอ้สายสีแดงอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นไฟมาจากหม้อแปลงด้านบน มาจากบอร์ดด้านบนครับ โอ้ย สุดท้าย ก็จบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ อินบวกลบตรงนี้นะ เอาไปทิ้งไว้ที่ร้านครับ ร้านเขาไม่ทำให้ เขาบอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีขดลวดอะไรต่างๆ ร้านก็ร้านแรกครับ ไปร้านแรกเขาก็วัดวัดวัดเสร็จ เขาก็บอกว่าน่าจะไหม้นะครับ อ่ะโอเค ผมก็ทิ้งไว้ ก็ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร ผมก็ไปรับมา รับมาเสร็จ ผมก็ว่าจะแกะเองนะครับ ก่อนแกะเองผมก็เลย อ่ะเอาไปร้านที่สองดูหน่อย ร้านที่สองเขาก็เลยวัดให้ว่ามันไม่ขาดครับ มันมีขดขดของมันอยู่อ่ะ ผมก็เลยเอามาพิจารณา ก็เลยคุยกับอาจารย์คมนะครับ อาจารย์คมนะ อาจารย์คมก็เลยกรุณานะครับ กรุณาวัดให้ดูวัดไปวัดมาก็ไม่ใช่ ท่านก็งงเหมือนกัน งงไปงงมา เดี๋ยวผมส่งมาให้อาจารย์ทดลองดู พอส่งมาผมก็ถึงบางอ้อเลย ลงทุนแกะตัวนี้ด้วยครับ ถ้าไม่แกะก็ผมก็ไล่ไม่ถูกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมประกอบนะครับ ประกอบแล้วเราก็ประกอบไดโอดทั้งหมดเข้ามาครบชุดแล้วไปลองเครื่องจริงกันครับ ว่าจะใช่ไหม ถ้าใช้งานได้ก็ตรงนี้สลับหม้อแปลงกันมาครับ เท่านั้นเอง โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ประกอบเจ้าตัวหม้อแปลงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ไดโอดเข้าไปนะครับ ชุดนี้นะ นะครับ ก็เครื่องใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อเรียบร้อยนะ ก็ตรงนี้เป็นขั้วนะครับ ขั้วไฟออก ขั้วบวก ขั้วลบนะครับ ประมาณนี้นะ ขั้วบวก ขั้วลบ ก็เดี๋ยวลองใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ ปกติก่อนที่ผมจะจะสลับหม้อแปลงนะครับ ก็จะวัดวัดไม่ขึ้นนะ วัดไม่ขึ้นเพราะว่าเขาใส่มาผิดขั้วนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ นะครับ ได้ ศูนย์จุดสาม โดยประมาณนะครับ ขึ้นแล้วนะ อันนี้ปกตินะครับ อันนี้จะวัดไม่ขึ้นนะ อันนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบที่ออกไปหน้าเครื่องนะครับ ก็สลับข้างนะครับ สลับข้างก็จะวัดขึ้นนะ นี่ครับ เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวไปประกอบที่เครื่องใหญ่ดูเลยครับ ก็หลายคลิปมากนะครับที่ทำตรงนี้นะครับ ในส่วนเริ่มต้นนี้ก็คือชุดนี้ระเบิดนะครับ ชุด ไอ จี บี ที ระเบิดนะครับ แล้วก็ซ่อมแผงข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนแบบไหนกันนะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้เรียบร้อยนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะลักษณะนี้นะ ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ รุ่นไหนครับคราวนี้ อ่า รุ่นที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ เนี่ยเลยนะ iView นะครับ ก็จะมีสองระบบนะครับ ดักด้านหน้าก็จะเป็นระบบ เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็ระบบ มิก นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยป้อนลวดป้อนอะไรนะครับ คราวนี้ในการทดสอบนะครับ ในการทดสอบผมก็จะแบ่งการทดสอบเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเราจะทดสอบไอชุด ไอ จี บี ที ด้านบนก่อน ก็คือว่าชุด power นะครับ ว่าทำงานได้ไหมนะ ก็สายชุดนี้นะครับ สายชุดนี้นะ จะต่อลงมาที่หม้อแปลงแผงล่าง ซึ่งผมก็ยังไม่ต่อนะ ยังจะไม่ต่อกันนะครับ ก็ตอนนี้เราใส่หลอดไฟเข้าไปนะครับ ทดลองก่อน ถ้าเปิดติดหลอดไฟติดก็แสดงว่าชุดด้านบนนี้ทำงานได้นะครับ ในเบื้องต้นก่อนนะ ก็ผมทดลองในเบื้องอ่าในรอบแรกก่อนนะครับ รอบแรกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ระเบิดเลยนะครับ ด้านบนระเบิดแล้วก็มาหาด้านล่างต่อนะครับ โอเค น่าจะ ยังไงคราวนี้ผมก็ลุ้นเหมือนกันครับ อ่ะลองดูครับ ก็ต่อผ่านระบบปลั๊กกันระเบิดผมนะไม่รู้จะได้ขนาดไหนนะครับก็กลับมาบ้านนะอ่ะลองดูครับเปิดนะ เปิดแล้วนะ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ จะระเบิดเลยไหมผมก็กลัวอยู่ อ่ะเปิดแล้วครับเปิดแล้วทำงาน ทำงานเรียบร้อยนะมีไฟเข้าหน้าเครื่องนะครับ อ่าระบบนี้นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะอ่าลองดูครับ ลองดูกดมาถ้ากด เอ็ม เอ็ม เอ น่าจะหลอดไฟติดนะอ่าโอเค หลอดไฟติดแล้วนะครับอันนี้เป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะ เอ็ม เอ็ม เอ ก็ทำงานได้ปกตินะครับก็คือชุดด้านบนทำงานมีพันลงมานะครับมีไฟออกไฟจะวิ่งลงมาตามสายเส้นนี้นะครับเข้าที่หม้อแปลงนะครับ อ่ะโอเคปิดก่อนคราวนี้ อ่ะผมปิดนะปิด เอ็ม เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับอ่ะปิดปั๊บไฟดับอ่าประมาณนี้นะครับโอเคปิดเครื่องก่อนนะ ต่อไปก็ ต่อหม้อแปลง แผงกลางออกเครื่องนะครับถ้าติดก็โอเคทำงานได้นะครับอ่ะ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะก่อนที่เราจะทดลองระบบทั้งหมดนะครับเรามาดูด้านหน้านะครับด้านหน้านะด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกนะครับเลือกตรงนี้มาที่ เอ็ม เอ็ม เอ เลือกตรงนี้มาที่ระบบ mix นะครับซึ่งถ้าเราเลือกระบบ mix นะครับเลือกระบบ mix เสร็จแล้วเนี่ย เอ็ม เอ็ม เอ ก็ยังจะไม่ทำงานแล้วก็ ไฟที่ไฟที่บอร์ดตรงนี้ก็ยังไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสั่งให้ระบบ mix ทำงานเนี่ยเราต้องมากดที่สวิตช์หน้าเครื่องซึ่งเขาก็จะมีสายต่อนะครับก็สายต่อก็จะเป็นอย่างนี้นะ กดตรงกดตรงนี้นะครับผมก็จะทดลองดูก่อนนะอ่าลองดูครับเปิดเลยนะ อ่า ตอนนี้ถ้าผมเลือกมาที่ เอ็ม เอ็ม เอ นะกดตรงนี้นะครับดูหลอดไฟด้านนู้นนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะ แต่ถ้าผมเลือกที่ระบบ mix นะครับ ระบบ mix หลอดไฟก็จะไม่ติดอ่าคราวนี้เราจะสั่งให้ระบบ mix ทำงานเราก็ กดอ่าช็อตสวิตช์ตรงนี้นะครับช็อตสวิตช์ตรงนี้นะแล้วดูหลอดไฟนะผมจะช็อตสวิตช์ตรงนี้นะครับอ่าช็อตนะสาม สอง หนึ่งนี่ครับหลอดไฟก็ติดนะครับอันนี้คือการกดที่หน้าเครื่องนะครับกดที่หน้าเครื่องนะการทดสอบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะ อ่ะโอเคคราวนี้ ต่อทุกอย่างเข้าแล้วครับ มาลุ้นกันครับคราวนี้จากที่ต่อหม้อแปลงเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ชุดไฟออกนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ระบบผมตั้งไว้ที่ mix ก่อนนะครับยังไม่เป็น เอ็ม เอ นะ ถ้ากดมา เอ็ม เอ ปั๊บนี่หลอดตัวนี้น่าจะติดนะครับถ้าไม่ติดหรือไม่ก็หลอดไฟผมสว่างมากเกินไปก็แสดงว่าช็อตอีกนะครับ ลองดูครับ ลุ้นไปด้วยกัน เปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่ะเปิดเรียบร้อยนะ เปิดแล้วนะครับคราวนี้ก็กดมาที่ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับลองดูนะสาม สอง หนึ่ง ติดไหมอ่าติดครับติดแล้วนี่แน่ติดแล้วทำงานได้นะครับ ชุดหม้อแปลงเอาวุธออกเรียบร้อยปกติไม่มีอะไรนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้กดไปที่ mix ครับ กดไปที่ mix เราผมไม่มีสาย นะครับกดไปที่ mix อ่าไม่แน่ใจว่าไฟเขาจะออกจุดไหนนะครับ ลองดูนะ เนี่ยครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ โซลีนอยด์ก็ทำงานนะครับ มอเตอร์ทำงานนะ มอเตอร์หมุนนะครับ เนี่ย ก็จะมีมอเตอร์ทำงานตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดนะ เนี่ย แล้วก็อันนี้ผมอยู่ที่ MIG นะครับ อยู่ที่ MIG แล้วก็น่าจะ น่าจะทำงานได้แล้วครับ อันนี้กดเชื่อมที่ MIG นะ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ นี่ครับ ปั๊บ อ่า นี่นะ นี่ครับ โอเค ทำงานได้นะครับ ก็คงต้องส่งกลับนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆครับ มาทดลองเชื่อมกันนะครับ แต่ว่าจะเชื่อมได้เฉพาะ เอ็ม เอ็ม เอ เท่านั้นนะครับ ลองดูนะ จะเป็นยังไงนะครับ อ่า เปิดเลย เปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระบบในส่วนของ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ อ่ะ ลองดูครับ อ่า กระแสเนี่ยยังไม่ปรับนะ ยังไม่ปรับ อ่ะ ปรับนิดนึง นิดนึงนะครับ สิบหน่อยๆ อ่ะ ลองดูครับจะเป็นยังไง จะตุ้มเลยไหม อ่า เชื่อมได้นะครับ เชื่อมได้นะ โอเคนะครับ อ่ะ ลองดู หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อ่ะ ลองดู โอเค เชื่อมได้นิ่มๆนะครับ อืม แรงเชื่อมนิ่มดีนะครับ มานี้นะ อ่า ลองดู หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเคนะครับ อ่า แรงก็ได้นะครับ เบา เบาสัก สี่สิบ นะครับ สี่สิบ เบาไหม โอเคนะครับ โอเค สามารถเชื่อมได้ตามปกตินะครับ ก็คงต้องส่งงานแล้วนะครับ